นี่อ่ะคณะเราเอง วันนี้จะพามารู้ว่า10ข้อของรังสีเทคนิคที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้มันมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะ ตึกคณะเราสีฟ้าเหลืองจ้าปะดิสองนะ เรียนรังสีไม่ได้มีแค่ฟิสิกส์หรอก ใครไม่ถนัดฟิสิกส์ก็เรียนได้เอาจริง แล้วสามนะ ได้เรียน anatomy กับร่างอาจารย์ใหญ่จริงๆด้วย โคตรเท่ อ๋อยืมรูปมาอีกทีขอบคุณค่ะ และสี่นะ เราไม่ได้ทำแค่เอ็กซเรย์คนไข้นะ แต่เรายังทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยอะถ้าอยากรู้ก็ต้องมา open house แล้วเปล่า แล้วห้านะ เรียนรังสีเราไม่ได้เป็นหมันเด้อเพราะทั้งตอนฝึกงานและตอนทำงานเราป้องกันอย่างดีเลยจ้า แล้วหกอะนะ เรียนที่มหิดลได้ฝึกงานตั้งแต่ปี3เป็นไงล่ะ ขายขนาดนี้สนใจกันบ้างยัง ใต้ตึกคณะเราอะก็มีโรงอาหารนะ มีร้านกาแฟด้วย มาลองปะล่ะ8นะ เราไม่ได้มาเรียนแค่ที่ศาลายา แต่เรามีเรียนที่ศิริราชด้วย แล้วก็นะ อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆน่ารักสุดๆไปเลย สุดท้ายนี้แอบกระซิบว่ารังสีเทคนิคยังเป็นอาชีพขาดแคลนอยู่เพราะฉะนั้นจบไปมีงานทำแน่นอน